สวัสดีครับอาจารย์อ้อนและสวัสดีครับนายแบบ
อ้าว สวัสดีครับ
ทรงอะไรครับวันนี้อาจารย์อ้อน
เอาทร
ทรงอะไรถ้า
งเดิมเขาเป็นทรงซามูไรญี่ปุ่นแปลงร่าง
เป็น ซามูไรญี่ปุ่นแปลงร่างเนาะ
ทีนี้เราก็มาเอาเป็นทรงรองทรงกลาง
เราจะเป็นทรง รองทรงกลาง
รองทรงกลางใส่เบอร์2บวกกับปัตเตอร์เลียนเคไม
โอเคจัดไปครับจัดไปให้ดูชัดๆกันเลยจะได้ง่ายๆครับสำหรับคนหล่อแล้วก็ผมบางนิดนึงเราก็จะใช้วิธีเราจะใช้วิธีแบบไหน
ดูจัดไปนะครับ ชัดๆอย่างนี้เลยเนาะ คนหล่อ ผมบางเขาเรียก อันนี้ เขาเรียกว่าซามูไรญี่ปุ่นแปลงร่าง
เรียกว่าผมบาง
นี่ครับใส่ฟันเบอร์ 2 ปรับฟันลง3
ครับเอาจัดไป
กิ๊ก
ครับ
แล้วก็เริ่มตัดเลย
จัดเลย ตัดมือเดียวเลยใช่ไหมอาจารย์อันนี้
อันนี้ทำเอา guideline มาเนี่ย
เอาทำเอา guideline
คือลองทรงกลางๆครับ
เป็นกลางๆนะกลางๆกึ่งสูงเลยละมั้งอย่างนี้
อันนี้นิดครับนิดอย่างนี้
เอาแล้วเวลาตักขึ้นไปไง
อันนี้ปัตเตอร์เลียนไม่เข้าแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่
อันนี้ขอเปลี่ยนปัตเตอร์เลียนเนาะ
เพราะว่าผมข้าวเหนียวมา
ผมเหนียวมาทีนี้บางตัวก็
ครับ เอาไม่อยู่
อาจจะต้องรับคมใช่ไหมนั่นอาจารย์
ไม่ใช่มันถ้าเหนียวมันจะปัตเตอร์เลียนมันจะดันไม่ได้ถูกใจช่าง
อ๋อถ้าตัวนี้อยู่เลยเนาะของตาบาเบอร์ตัวนี้อยู่โอเค
มันตัดได้ ตอนนี้มันถูกใจช่างเลย มันถูกใจช่าง
จบเลย งั้น
ถ้าผมเหนียวน้อยเหนียวมากแล้วแต่คน
ครับ ซองขึ้นไปอย่างนี้เลยเนาะ
ครับนี่
ซองขึ้นไปอย่างนี้เลย ซองขึ้นไปอย่างนี้
ได้สองแบบนี่ดูข้างหลังนี่
ครับ
เพราะว่าเราจะให้ balance ระหว่างเราก็ต้องดูว่าไอ้ส่วนบนนี่มันบาง
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนล่างนี่มันหนา
ครับ
เราก็เลยสวนขึ้นอย่างนี้
ครับ
ดูวิธีสวนขึ้นไอ้ที่เอาหวีมาตักนี่คือกดให้มันเข้าปัตเตอร์เลียน นี่คือเทคนิคมันเนี่ยเพราะว่าถ้ามันจะเผินหนีขึ้นไปแล้วก็หวีนี่ตักลงมา
เพราะผมเปียกมาเนาะ อ๋อทำอย่างนี้เลย
นี่คือเทคนิค
อันนี้คือเทคโนเนาะ
เทคโนโลยีโดนช่างนี่
<laughs> หัวโน
ดูวิธีตัดกันแล้วกันนะ
เอาดูวิธีตัด
ว่าทำไมช่างอ้อนถึงต้องเอาหวีมาสวน เราใส่เบอร์ 2ไปก็ช้าๆอย่างนี้นะดูนะ
ใช่ใช่ ใช่จะได้ไม่พลาดเนาะจะได้ไม่เกิน้
เพราะว่าตรงนี มันจะได้ไม่เกินไงนะเห็นไหม
จะได้ไม่เกินใช่
มันจะพอดีเห็นไหม
พอดีครับพอดี
อย่างตรงนี้มันดำใช่ไหมดูนะ
ครับ
แล้วก็ไถไปอย่างนี้ปื๊ด
พอดี
เอาหวีมาสวนอย่างนี้นี่
หวีมาสวน
มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้มันก็สวยนี่มันจะมา balance กันตรงนี้พอดี นี่มา balance กัน
จะให้ใกล้เคียงกันเนาะ
ให้มันใกล้เคียงกัน
ทำให้ใกล้เคียงกัน
ใช่นั่น
นี่ผมจะได้ อ๋ออยู่ให้ balance กันอย่างนี้เลยนะ balance กัน
ให้ balance กันก็เราดูผมส่วนบนกับผมส่วนนี้
ครับ ครับ
แต่ไอ้ที่ยังไม่ตัดนี่มันหนาจริง
ให้ balance กัน ครับใช่ใช่ใช่อันนี้หนาจริงๆหนาจริง
เห็นไหม มันหนา ทีนี้เราจะตัดให้ balance กันคือมันเป็นเทคนิคด้วยแหละว่าบางคนก็ไม่ต้องใช้เกาหวีรองงี้ก็ได้แต่เรา
ครับ ครับครับ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะแต่ประมาณนี้ก็โอเคเพราะนี่คือผมเป็นผม
ครับผม ครับ บาง
แบบบางแล้วก็ผมอ่อนด้วยเนาะ
จะว่าเขาหัวล้านก็ไม่ใช่เพราะว่าเขาคิ้วเขาต่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวไม่ได้ล้านคิ้วเขาต่ำ
ไม่ได้ว่าเขาหรอกเขาก็หัวเราะอยู่เรื่องช่างเขาก็หัวเราะอยู่
ครับ ครับ ครับ
นี่วิธีตัดก็คือแค่นี้แหละวิธีเทคนิคมัน
ครับครับ
ดูนะครับแล้วก็เอาเบอร์2เนี่ย
เอาเบอร์สองเอาเบอร์สอง
นั่นเห็นไหมถ้าเราเอามือจับไว้มันจะเป็นอย่างนี้
เบอร์สอง
ถ้าสมมุติเอาเบอร์อื่นได้ไหมก็ได้ครับ
เขายังไม่มีใครถามเลยนะอาจารย์
ดูนะ ดู
เบอร์อะไร
มันตกไปมันเอาเดินไปเอายาก
เบอร์2นะ
เอานี่เบอร์สี่
อันนี้เบอร์4เลยใช่ไหมอาจารย์
นู้มันตกไปข้างนอก
เบอร์4เลยเนาะเบอร์4
คนก็อาจจะถาม
เอาเบอร์อื่นได้ไหมใช่ไหมเอาเบอร์ 4 มาสำรองกันได้
ก็ได้เหมือนกัน ครับก็ได้เห็นไหม
ครับ
มันอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะ ถามว่าจะจำเป็นต้องเบอร์สองไหมแต่เบอร์สองแล้วแต่คนถนัด
เอาเบอร์4ก็ได้
นี่เบอร์สี่ดูนะครับนี่
ครับ ก็ดีอยู่นะอาจารย์
แต่ ดีแต่มันไม่สวยคือตอนเบอร์สองตัด ทีนี้เราก็ถอดเบอร์สี่ออก
ใช้เบอร์2เหมือนเดิม
ใช้เบอร์สองเหมือนเดิม
ใช้เบอร์2เหมือนเดิม
บางคนก็ถามว่าใช้ได้หลายเบอร์ได้ไหมได้เปลี่ยนได้ทุกเบอร์
ครับเปลี่ยนได้ทุกเบอร์เนาะ
ครับนะ
เหมือนกับการเล่นหวยเนาะเล่นทุกเบอร์เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับเบอร์ครับ
แต่เราก็ผิดเนาะเราเล่นหลายเบอร์
เบอร์นี่มันเล่นได้หลายตัว
ไม่ถูกเลย
ก็เล่นเป็นตัว
แต่งวดที่แล้วถูกไหมครับที่หา 8118นั่นถูกไหม
โอ้ ก็ถูกเหมือนกันแต่ว่าก็ถูก
ถูกใช่ไหม
ได้นิดเดียว
ถูกได้นิดเดียวก็กลายเป็นอั้นเป็นอะไรไปอีกใช่ไหม
ครับ เป็นอั้นไปอีกนี่อย่างนี้
โอ้ยตายแล้วอาจารย์เวลาจะถูกทุกทีก็กลายเป็นอั้นเป็นอะไรไปเนาะ
ไม่ตายแล้วครับ การพนันก็คือการเสี่ยงโชค
การเสี่ยงโชค
การเสี่ยงโชคก็คือมัน
ต้องใช้วิจารณญาณขั้นสูงสุดใช่ไหมเป็นการเสี่ยงโชค
ใช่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 การเสี่ยงโชค
มีได้มีเสีย
ครับทุกคนทุกที่เป็นเหมือนกันหมด
ครับเหมือนการเล่นไฮโล การตัดผมก็เหมือนเล่นไฮโลคือมีสูงมีต่ำ
ใช่มีสูงมีต่ำมีกลาง
มีกลางมีรองทรงกลางมีรองทรงสูงรองทรงต่ำ
ต่างกันครับต่างกันนิดเดียว
ต่างกันตรงไหน
เล่นไฮโลมัน6-4 เอี่ยวไอ้ตัดผมมันตัดให้ขาดแค่นั้น
เอารองทรงกลางไงก็6 4เอี่ยวอาจารย์อันเดียวกันนะอาจารย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่เลยใช่ไหมอาจารย์
คนละแบบ
คนละแบบเนาะเราจะบอกไอ้ทรง6 4เอี่ยวอย่างเงี้ยจะบอกได้ไหมอาจารย์
บอกไม่ได้หรอก
บอกไม่ได้ก็เอาก็ลองทรงกลางไงทรง6 4 เอี่ยว
แต่มันมีคนมาสั่งวัยรุ่นเขาสั่งว่า skin fade
skin fade skin fade
skin fade อันเดียวกันคือ3-2-1นั่นแหละ อันนั้นคือเขามีคนสั่งอยู่
6 4 L แล้วถ้าเขาสั่ง6 4 L จะรู้ไหมอาจารย์
6 4 เอาก็รู้คือ0แล้วก็4แล้วก็6
มี6
มี0
มีเบอร์6 เบอร์4 เบอร์
แล้วก็ เบอร์ 0
เอียว
เบอร์0เอี่ยวเขาเรียก0โซโล่โซโล่
เบอร์เอียว ใจเอียว เบอร์เอียวเป็น0เนาะเบอร์เอียว
ศูนย์นะครับมันคือกลมๆ
ครับอย่าพูดถึงเรื่องอบายมุขเลยอาจารย์นี่ถนัดเรื่องอบายมุขใช่ไหมอาจารย์
ก็คนถามพาไปไม่ใช่ว่าผมไปเอง คนถามพาไป
คนถามพาไปเนาะ
ครับผม
ไม่ว่ากันเนาะ
ไม่ว่าครับ
ปากมันพาไป
ปากคนพาไป นี่ครับนี่สวยแล้วทีนี้เราจะทำให้นวลดูนะ
ปากพาจนคนพารวย
ปากพาจนคนพารวยดูนะมือทำ ดูจะทำให้มันนวลนะดูนะ
อ้าวทำยังไงมันจะนวล
เราถอดมือออก
เอาถอดเบอร์ครับถอดเบอร์
ปรับฟันลงต่ำสุด
ครับจะทำให้ขาวนวลกลมกลืน
ขาวนวลกลมกลืนนี่ทำอย่างนี้ เดี๋ยวทำให้ดูมันเป็นเทคนิคใหม่ๆไม่ต้องใช้เลยปรับฟันลง
ครับใช้หวี อีโต้ ปรับฟันลงนะปรับฟันลงแล้วก็ขูดใช่ไหม
ต่ำสุด ลากเบาๆขมับคนไม่เหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้เลยนะอาจารย์
ขมับมันลึก
มันจะได้ไหมเนี่ยอาจารย์มันต้องใช้หวีด้วยนะผมลองดู
ได้ ต้องถ่ายทำ คือถ้าคนถ่ายทำไปบอกคนทำมันจะโมโห
ครับ
เพราะเขา
จะเริ่ม ยั่วเริ่มโมโหเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เขาทำได้แล้วคนพูดว่าทำไม่ได้มันก็ไม่ต้องถ่ายดิทำไม่ได้มันก็จะโดนด่าอีก
ไม่ต้องถ่าย เอาถ่ายทำได้
เพราะว่าเขาทำให้ดูก็ต้องดูไปก่อน
ดูไปก่อนมันจะได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหมอาจารย์
แล้วไปบอก ไอ้คนถ่ายทำบอกทำไม่ได้ไอ้ช่างมันจะทำพวกควยได้ก็มันก็จะโดนอีก
เริ่มโมโหแล้วเนาะ
มันไม่ใช่คือคนดู
เริ่มมีความโมโห เริ่มมีโมโหแต่รู้สึกอาจารย์อ้อนเดี๋ยวนี้ผมว่าฮอร์โมนจะเปลี่ยนแปลงนะรู้สึกจะโมโหง่ายอยู่นะอาจารย์
ช่างไม่เป็นงาน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูโครงสร้างของกะโหลกก่อนเนี่ยว่ามัน
ครับ ครับ
ว่าทำไม่ได้เนี่ยช่างคนไหนว่าทำไม่ได้มาลองทำแข่งกัน
ครับ ครับ ครับ
ว่าโครงสร้างของคนเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วไปบอกว่าทำไม่ได้มันจะเป็นเพราะอะไรมันถึงทำไม่ได้
ครับ
เราก็อยากรู้เหมือนกันฮะ
ได้แล้ว ตอนนี้ได้แล้ว
ให้คนพูดอย่างนั้นมันจะคือกว่า
อาจารย์ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามก็อยู่ที่นั่น
ความพยายามก็จะอยู่ที่นั่น <laughs> ใช่เลยครับผม
ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความไม่ดีก็ตามมาที่นั่น
<laughs> ใช่อาจารย์
แล้วเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นของธรรมดา
<laughs> เกิดจะเจ็บตายเป็นของธรรมดาก็ดูอาจารย์อ้อนไปการพูดการจาก็ไม่ต้องไปสนใจ
เราถามดูครับ ตาอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
61ใช่ไหม
67 คิดว่าบอกไม่ได้บอกไม่ได้ตอนนี้
67แล้วเป็นผม แล้วผมอายุ64ปีนี่ผมต้องแก่กว่าตาอีกเนาะดูหน้าตาผมเนาะ หนวดงอกเลย
<laughs> อาจารย์อ้อนอาจารย์อ้อน
เนี่ยมาอีกแล้ววันนี้
อาจารย์อ้อนเอามาแล้วครับนายแบบมาแล้วนายแบบ นายแบบนี้เคยตัดอะไรนายแบบ
นั่น
ชโดตีแป้งมานายแบบ ชโดตีแป้งมาแล้วนี่นายแบบมาแล้วครับนี่นายแบบมาแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับข้างหลังเนี่ย
นายแบบมาแล้ว
ดูนะนวลนวลนวล
ขาวนวลกลมกลืน
นวลนวล จะสังเกตดูหัวก็ระหว่างข้างบนข้างล่างเราต้องหาองศาว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อหาองศา
นี่สามเหลี่ยมอยู่ตรงไหนขึ้นบนลงล่างแล้วแต่
กว้างคูณยาวคูณสูง
อันนั้นมันเป็นหลักการ
square root อะไรเงี้ย
square root 1บวก square root 2ฟังก์ชันแล้วก็ไปบวกวงเล็บ
การตัดผมมีการมี square root อีกนะเนี่ย
เพราะมันเป็นฟันเฟืองดู
ใช่เป็นฟันเฟือง
หัวคนเราเนี่ยมันเหมือนฟันเฟืองเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่อาจารย์
โครงสร้างวงกลมแต่ไม่ใช่วงกลมอ่ะ
ครับ
ทีนี้มาดูด้านข้างเลย
ครับด้านข้างด้านข้าง
เช่นเดียวกันเนี่ยดูนะ
ครับ ไม่กล้าถ่ายหน้าอาจารย์อ้อนเลยกลัวจะความโกรธจะเกิดขึ้นมา
ไม่ ถ่ายได้อยู่แต่ว่าช่างบาง
ถ่ายได้แต่ก็ ตอนนี้เครียดเครียดนะอาจารย์
คน ไม่ใช่บางคนก็ถามว่าไอ้สิ่งที่ทำไม่ได้มันมีอะไรที่อาจารย์อ้อนทำไม่ได้นะ
มันมีอะไรทำไม่ได้เพราะว่าความพยายามอยู่ที่ไหน
ความพยายามมันก็อยู่ที่นั่น
ใช่ ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
ความโกรธความโมโหก็มาที่นั่น
อันนินทากาเลเหมือนเท
ไม่แก็บมันเอาตูดไปขูดหินนั่นแหละ
อันนินทากาเลเหมือนเทแกลบ ต่อให้สักหน่อย
ไม่เจ็บแสบเหมือนเอาตูดไปถูหิน หินมันแข็งหินมันแข็ง
อันนี้เป็นคำคมที่อาจารย์อ้อนขอหยิบยืมมาใช้อยู่เนาะเป็นประจำเนาะอาจารย์อ้อน
ครับ มันก็เป็นเรื่องจริงเลยครับ
ครับเป็นเรื่องจริง
นี่ครับเสร็จแล้วครับเนี่ย
เรื่อง เสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วนะเอาโอเคเสร็จก่อนเอาเสร็จเดี๋ยวครับ
แล้วก็การครับ ครับเป็นรองทรงกลางครับสวัสดีครับ นั่นด้วยมันตัดตั้งแต่หมอยังมีคืนมันบอก
ครับ แต่ผมมองดูแล้วร้านอื่นเขาปิดหมดใช่ไหมเนี่ย
ใช่
หลงมานี่
เลยมาร้านนี้
ร้านนี้คือร้านสุดท้ายนะเนี่ย ร้านสุดท้ายที่เหลืออยู่ในโลกมนุษย์
ครับผม
ร้านอื่นก็ปิดหมดแล้ว
ครับ
เนี่ย อาจารย์อ้อนกันงา
นี่เสร็จแล้วนะ แต่สรุปให้ดูเลยนะ เสร็จ เพราะแกไม่มาก
ครับ
ครับ
ครับ สรุปได้ใช่ไหม
ครับ สรุปได้ เสร็จแล้วนะ
สรุปแว่
ว่าเป็นรองทรงกลางแล้ว
อันนี้รองทรงกลางนะครับ
ตอนที่มาผมยาวมาก
ผมยาวมากเลยเนาะ
ส่วนข้างหน้านี่เราจะหวีแสกกลางแล้วก็หวีอย่างนี้ เพราะว่า
ครับ
ผมไม่ได้ไปตัดเขาเลย
ครับ ดูดีครับ นี่ดูดี
ครับ ครับ ขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ อาจารย์อ้อนกันงา และขอบคุณมากครับนายแบบ สวัสดีครับ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ ขับรถ 18 ล้อ
ครับ ขับรถ 18 ล้อเลยนะนี่
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
โอ้ย จำผิดคนแล้วอาจารย์ อาจารย์อ้อนกันงา
ช่างมัน ให้มันถ่ายไป
ครับ ครับ
มันบอกว่ามาตัดผมกับอาจารย์อ้อนตั้งแต่หมอยยังไม่งอก มันบอก มันตัดยังไงของมัน
ตัดยังไง ตัดยังไง
ตั้งแต่เป็นเด็กเราก็มันก็ไม่ว่า
นี่เขาหวีดูแล้วเนี่ย เขาหวีแล้วก็จะเอาทรงอะไรเนี่ย อาจารย์อ้อนเนี่ย นี่ดูนี่
รู้หมดอะ
รู้หมดเลย รู้เดาออก อาจารย์เป็นหมอดูหรือเปล่า หรือหมอเดาเนี่ย
เดี๋ยวมันก็บอก
อาจารย์
เดี๋ยวมันก็บอกเอง
อาจารย์เป็นหมอเดาหรือหมอดู
ก็การคาดคะเนกับหมอดูมันก็ใกล้เคียงกัน
มันเป็นอาชีพใกล้เคียงกันเนาะการคาดคะเน
ใช่เป็นอาชีพใกล้เคียง
อาชีพหมอดูคือการคาดคะเน คือการเดา
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ถูกต้อง
สายมูล่ะ
สายมูนี่ก็ต่างหาก ใส่ร้ายผู้อื่น
มูเตลูล่ะ
มูเตลูก็สลิ่มปนไปหน่อยนึง
อาจารย์รู้จักมูเตลูอีกไหม
รู้ สลิ่มปนมากเกินไป
มูเตลูเนี่ยต้องถามวัยรุ่น วัยรุ่นมูเตลู วัยรุ่นมูเตลู คือความเชื่อชนิดหนึ่งเขาเรียกมูเตลู
นั่นแหละ
ความเชื่อในอดีตชาติ ความเชื่อในความเป็นคู่กันในอะไรอย่างเงี้ย มูเตลู สายมู มูเตลู
สายมูกับสายสลิ่มกับสาย
ครับ
คนละแบบ
อาจารย์อ้อนรู้มากเลยเนาะ อาจารย์อ้อน ไม่ธรรมดานะ อาจารย์อ้อนเนี่ย ภาษาวัยรุ่นของอาจารย์อ้อนเนี่ย อาจารย์อ้อนนี่กลับเป็น 18 80 นะนี่
วาย ไปห้านี่วัยรุ่นแฮ่
<laughs> 18 80 อย่าไปแห่มากนะ กำลังโกนหนวดนะครับ ท่าน
เป็นไรเด้อ
ท่านพระอาจารย์
เสร็จแล้ว เอาวัยรุ่นขึ้นมา
สรุปข่าว ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์
ครับ มันเสร็จแล้ว
เป็นรองทรงกลางใช่ไหมอาจารย์
ครับ รองทรงกลาง
ทรงลงกลาง
ด้านบนด้านเดิมนี่เป็นซามูไรญี่ปุ่นมา
รองทรงกลาง ขอบคุณมากครับ อาจารย์อ้อนกันงา และขอบคุณมากครับนายแบบ สวัสดีครับ
ดูนี่
จบเลยครับ จบเลย จบเลย
ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะ ครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆ เหมือนทรงกัปปะ